ขอเชิญชวนร่วมสักการะพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้ว ณ มณฑลพิธี ท้องสนามหลวง กรุงเทพมหานคร เริ่มตั้งแต่วันที่ 5 ธันวาคม 2567 ถึง 14 กุมภาพันธ์ 2568 ตั้งแต่เวลา 7 ถึง 20.00 น.เจ้าหน้าที่ได้จัดเตรียมดอกบัวสักการะและโปสการ์ด พร้อมบทสวดบูชาพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วไว้ให้ อย่าลืมนำบัตรประชาชนไปด้วย ทางเข้าเข้าได้สองทาง คือทางด้านศาลฎีกา กับทางด้านมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ โอกาสสำคัญที่หาได้ยาก เชิญชวนกราบสักการะเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวต้อนรับปีใหม่นี้